ข้าผู้อ่อนหวานราวดอกไม้ ตอนที่209เฟิ่งซีฉวยแขนของเฟิ่งเฉียนเอาไว้ นางเขย่า พี่ซีพวกเราออกไปเล่นกัน คฤหาสน์หลังนี้น่าเบื่อนัก ข้าได้ยินว่าเมืองหลวงคลึกครื้น แต่ท่านพ่อไม่ยอมให้ข้าออกไป ถ้าเป็นในอดีตเฟิ่งเฉียนจะตกปากรับคำทันที แต่นางยังมีเรื่องต้องทำ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เฟิ่งฉีโจวเพิ่งวางหลุมพรางเอาไว้ นางจึงไม่ควรออกไปเที่ยวเล่นเวลานี้ เฟิ่งเฉียนยิ้ม ข้าออกไปเที่ยวเล่นตอนนี้ไม่ได้ พี่สี่จะอยู่เล่นเป็นเพื่อนเจ้าในบ้านตกลงไหม แต่ข้าอยากออกไปข้างนอก เช่นนั้นเจ้าไปขออนุญาตท่านอาสามและท่านอาสะใภ้ก่อน ถ้าพวกเขาตกลง พวกเราจะออกไปด้วยกัน เฟิงเฉียนแน่ใจว่าเฟิงซีไม่กล้าไปขออนุญาตจากนางซ่ง นางได้ยินจากนางซ่งเมื่อวาน ว่าเฟิงซีงอแงและไม่ชอบเก็บตัวอยู่ในบ้าน หลายวันหลังจากนั้น เฟิงซีพบรูหมาลอดอยู่หลังกำแพงเรือน เด็กหญิงแอบออกไปเที่ยวเล่นคราหนึ่ง แต่ไม่คิดว่าทันทีที่เฟิงซีคลานออกไป นางถูกเฟิงหยวนซูที่เพิ่งกลับมาพบเข้า เฟิงซีถูกบิดาของนางจับได้คาหนังคาเขา นางถูกตีและถูกห้ามไม่ให้ออกไปข้างนอก ยิ่งไปกว่านั้น เฟิงเฉียนเองเคยถูกลอบทำร้าย ชูเอ๋อยังถูกคนจับตัวไป นางซ่งหรือจะอนุญาตให้พวกนางออกไปข้างนอก เมื่อเฟิงซีได้ยินว่าต้องไปขออนุญาตเฟิงหยวนซูและนางซ่ง นางก็จดจำตอนที่นางถูกบิดาลงโทษได้ เด็กหญิงรีบฉวยแขนของเฟิงเฉียนไว้ ข้าไม่กล้าไปขออนุญาตท่านพ่อและท่านแม่ แต่ถ้าเจ้าไม่ขออนุญาตพวกเขา เจ้าก็ไม่อาจออกจากบ้าน แล้วข้าจะพาเจ้าออกไปเที่ยวเล่นได้อย่างไร พวกเราแอบออกไป ออกไปอย่างไร มีรูหมารอดด้านหลังกำแพง รูหมาลอดนั้นท่านอาสะใภ้สามให้คนปิดแล้ว ยังมีต้นไม้ข้างกำแพง ต้นไม้ที่เจ้าว่า ท่านอาสะใภ้สามสั่งให้คนตัดทิ้งหมดแล้ว ข้ามีเงิน พวกเรามอบเงินให้คนเฝ้าประตู ท่านอาสะใภ้สามบอกว่า ใครกล้ารับเงินจากเจ้าจะต้องถูกลงโทษ หนทางถูกปฏิเสธ เด็กหญิงถูกมารดาขัดขวางทุกทาง ในตากลมโตของเฟิงซีหลุบลง มุมปากบิดคล้ายเด็กหญิงใกล้จะร้องไห้ ขณะเดียวกันฉิวจิวและหงหลิง เห็นเฟิงเฉียนจงใจหยอกล้อเฟิงซี พวกนางไหวไหลและอยากยิ้ม แต่แล้วมีเสียงใครบางคนหัวเราะดังมาจากข้างนอก เฟิงเฉียนเงยหน้ารวดเร็ว นางซ่งมายืนฟังพวกนางสนทนากันอยู่ข้างนอกประตู นางซ่งยังมีสีหน้าจนใจ ข้างกายนางมีเลี้ยวอี้หวนที่แทบไม่อาจหุบยิ้ม พี่เลี้ยว <laughs> ข้าคิดว่าเจ้าเก็บตัวอยู่ในบ้านจะต้องเบื่อหน่าย แต่ข้าไม่คิดว่าจะได้พบเกี๊ยวชิ้นใหญ่ นางมีหน้าตาน่ารักน่าชังเช่นนี้ ในตาของเฟิงซีเบิกกว้าง นางอ้วนก็จริง แต่นางกลายเป็นเกี๊ยวชิ้นใหญ่ได้อย่างไร เฟิงซีถลึงตาใส่เลี้ยวอี้หวน เสียงแหลม ท่านสิเป็นเกี๊ยวชิ้นใหญ่ น่ารักน่าชัง ซีเอ๋อห้ามเจ้าเสียมารยาท นางทรงเอ็ดบุตรสาวคนเล็ก แล้วรีบหันมาหาเลี้ยวอี้หวน แม่นางเลี้ยว ขอเจ้าอย่าถือสา ซีเอ๋อไม่รู้เรื่อง นางยังเล็กนัก ไม่เป็นไร เป็นความผิดของข้าเอง คุณหนูห้ามีหน้าตางดงาม ข้าเองที่มองนางผิด เฟิงซีส่งเสียงในลำคอคราหนึ่ง แสดงชัดเจนว่าไม่ยอมรับคำยกยอของเลี้ยวอี้หวน นางทรงลังเลเล็กน้อย เพราะนางไม่เคยพบสตรีที่มีนิสัยอย่างเลี้ยวอี้หวน นางไม่รู้ว่าเลี้ยวอี้หวนจงใจหยอกล้อบุตรสาวของนางหรือไม่ นางจึงหันมามองเฟิงเฉียน เฟิงเฉียนลอบสายหน้าให้อาสะใภ้สาม นางหัวเราะเบาๆ คล้ายเตือนนางทรงว่าไม่ต้องคิดมาก นางทรงจึงค่อยวางใจ แล้วดึงเฟิงซีมายืนข้างกายนาง ได้ยินบ่าวรับใช้บอกว่า หูหยินผู้เฒ่าไม่ค่อยสบาย ชิงชิง เจ้าคอยดูแลแม่นางเลี้ยว สนทนากับนาง ข้าจะพาซีเอ๋อไปที่เรือนฉางชิงหยวนก่อน เฟิงซีไม่อยากจากไป แต่นางถูกมารดาลากออกไปจนได้ เด็กหญิงหันมามองเลี้ยวอี้หวน ไม่วายถลึงตาใส่อีกฝ่าย เลี้ยวอี้หวนหัวเราะเสียงดัง เฉียนเอ๋อ น้องสาวของเจ้าช่างน่าสนใจ ซีเอ๋อเป็นเด็กดี อย่าหยอกนางเลย เลี้ยวอี้หวนหันมามองเฟิงเฉียนที่มีอายุมากกว่าเฟิงซีไม่กี่ปี เฟิงเฉียนบอกว่าเฟิงซียังเล็ก เลี้ยวอี้หวนอดไม่ได้ นางยื่นมือมาบิดแก้มของเฟิงเฉียน ทำอย่างกับว่าเจ้าอายุมากแล้ว เฟิงเฉียนยิ้ม ถ้าจะนับอายุที่แท้จริงของนาง ไม่ใช่ว่านางอายุมากแล้ว ขณะเฟิงเฉียนกุมมือของเลี้ยวอี้หวน เดินเข้าไปในเรือนของนาง นางยิ้ม พี่เลี้ยว ท่านมาหาข้าเวลานี้ได้อย่างไร ข้าไปที่คฤหาสน์อู่เต้าเมื่อเช้านี้ บ่าวรับใช้บอกว่าเจ้าและคุณชายรองกลับมาที่นี่ ข้าก็เลยมาพบเจ้าที่นี่ เลียวอีหวนมองไปรอบๆสังเกตเครื่องเรือนภายในเรือนเซี่ยหลัน ที่นี่ถูกตกแต่งอย่างเรียบง่ายกว่าในคฤหาสน์บนถนนอู่เต้า สะอาดสะอ้านมาก เลียวอีหวนอดสงสัยไม่ได้ ข้าจำได้ เจ้าบอกไว้ก่อนหน้าว่าคนที่นี่ปฏิบัติต่อเจ้าไม่ดี แต่จู่ๆเจ้าย้ายกลับมา เลียวอีหวนไม่รู้สาเหตุที่เฟิงฉีโจนำเฟิงเฉียนย้ายออกจากคฤหาสน์ตระกูลเฟิง ไปอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์บนถนนอู่เต้าตั้งแต่ต้น แต่นางรู้ว่าพวกเขามีเรื่องบาดหมางกัน ต่อให้มีอี้ฉือร้องเรียนเฟิงฉีโจว่าเขาอกตัญญู เขาก็ยังไม่เปลี่ยนใจย้ายกลับมาที่นี่ แล้วทำไมจู่ๆเขาย้ายกลับมาเงียบๆ เฟิงเฉียนบอกนุ่มนวล ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ท่านย่าสุขภาพไม่แข็งแรง ท่านพ่อก็เลยพาข้ากลับมาอยู่ที่นี่ชั่วคราว เลียวอีหวนยกยิ้มแต่นางไม่เชื่อคำพูดของเฟิงเฉียน ตอนเฟิงเฉียนอยู่ที่คฤหาสน์เจิ้งกัวกง นางเห็นเฟิงเฉียนปฏิบัติต่อหูหยินผู้เฒ่าเฟิงด้วยตาของตนเอง และหูหยินผู้เฒ่าเฟิงไม่ได้เห็นเฟิงเฉียนเป็นหลานสาว ด้วยนิสัยของเฟิงเฉียน นางจะกลับมาเยี่ยมดูอาการของหูหยินผู้เฒ่าได้อย่างไร ส่วนเฟิงฉีโจยิ่งประหลาด ถ้าเขายินดีย้ายกลับมาเพื่อคอยดูอาการของมารดาที่ล้มป่วย เขาคงไม่ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก่อนหน้า และปล่อยให้คนทั่วไปคอรหาได้ เลียวอีหวนรู้ว่าเฟิงเฉียนไม่ยอมบอกความจริง และนางไม่คิดซักไซ นางหมุนตัวแล้วยื่นหน้ามาใกล้ เฉียนเอ๋อ หลังพวกเราแยกจากกันที่จัตุรัสใจกลางเมือง เจ้าได้พบพี่ใหญ่ของข้าหรือไม่ เฟิงเฉียนไม่คิดว่าเลียวอีหวนจะถามนางเช่นนี้ หลังขบคิดนางก็ไม่ได้ปิดบัง วันนั้นข้าพบใครบางคนคอยตามข้า แต่เกรงจะลากท่านและพี่กลัวมาเกี่ยวข้องด้วย ต่อมาข้าได้พบเลี้ยวซื่อจือ เขาก็ส่งข้ากลับบ้าน เลียวอีหวนตื่นเต้นทันที บอกข้ามาตามตรง พวกเจ้าสองคนมีเรื่องอะไรกัน เฟิงเฉียนงุนงง เกิดอะไรขึ้น เลียวอีหวนขยิบตา ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วทำไมพี่ใหญ่ถึงเปลี่ยนมาใส่ใจผู้อื่น เขาไม่เคยบอกเจ้าว่าเขาเป็นเจ้าของหอชี่หวิน แล้วเขายังส่งเจ้ากลับบ้านด้วยตนเอง เจ้าดูสิ นี่เป็นตำราวรยุทธ์ที่เขาวาดด้วยตนเองเมื่อวานซืน เขาให้ข้านำมามอบให้เจ้า เพราะเรื่องนี้เขาอนุญาตให้ข้าออกจากบ้าน มาสอนวรยุทธ์ให้เจ้าอีก เฉียนเอ๋อ เจ้ากุมความลับของพี่ใหญ่เอาไว้ใช่หรือไม่ เลียวอีหวนรู้นิสัยของเลียวชูซิวดีที่สุด เขาเฉยเมยและไม่ชอบสุงสิงกับใคร เขาชอบทำตามอำเภอใจและเผด็จการ แล้วเขาจะบอกเรื่องหอชี่หวินกับเฟิงเฉียนได้อย่างไร พี่ใหญ่บุกไปช่วยเฟิงเฉียนด้วยตนเอง และพานางกลับมาส่งที่บ้าน เขายังว่าตำราวรยุทธ์นี้ขึ้นมา แต่ก่อนตอนเลียวอีหวนฝึกวรยุทธ์ใหม่ๆ พี่ใหญ่เพียงโยนนางให้เจียงชงและคนอื่นไปรับผิดชอบ สอนวรยุทธ์ให้นาง บังคับให้นางฝึกแทบตาย ไม่ต้องพูดถึงตำรายุทธ์อย่างเล่มนี้ พี่ใหญ่เกียจคร้านที่จะถามไถ่เรื่องของนาง แต่ครานี้พี่ใหญ่กระตือรือร้น เร่งให้นางออกจากบ้าน เพื่อมาสอนวรยุทธ์ให้เฉียนเอ๋อ เลียวอีหวนยื่นหน้าเข้ามาใกล้ สีหน้าอยากรู้อยากเห็นนัก นางกุมไหล่เล็กของเฟิ่งเฉียนไว้ถามว่า พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกัน ไหนเจ้าลองบอกข้า เจ้ากุมความลับของพี่ใหญ่เอาไว้ จึงทำให้เขาลุกขึ้นมาปฏิบัติต่อเจ้าอย่างดี ข้าผู้อ่อนหวานราวดอกไม้ ตอนที่210เลียวอีหวนไม่พอใจพี่ใหญ่ของนาง แต่นางทำอะไรเขาไม่ได้ ไม่อาจทนมองท่าทางเฉยชาของเขา เลียวอีหวนนึกสงสัยมานาน และสุดท้ายนางมีโอกาส เฟิงเฉียนคล้ายกุมความลับของเลียวชูซิวไว้ <laughs> เลียวอีหวนวาดภาพอยู่ในใจ ตอนพี่ใหญ่คุกเข่าลงและร้องขอความเมตตาจากนาง เห็นเลียวอีหวนยิ้มแฝงเลสไนเช่นนี้ เฟิงเฉียนก็นึกหวาดหวั่น นางค่อยๆขยับหนี แต่ใครจะรู้ว่าสองมือฉวยไหล่ของนางกลับมา เลียวอีหวนยื่นหน้ามาหาอีก เฉียนเอ๋อ เจ้าบอกข้าเถอะ เจ้ากุมความลับอะไรของพี่ใหญ่ไว้ บอกข้า บอกข้า เฟิงเฉียนถูกเขย่าคล้ายนั่งอยู่ในเรือโคลงเคลง คำถามของเลียวอีหวนดังเข้ามาในหูแล้ว นางรู้สึกวิงเวียน ไม่กี่อึดใจนางดึงแขนของตนเองกลับมาเพียงข้างเดียว ก็ต้องร้องลั่น หยุด เห็นเลียวอีหวนแววตาสว่างไสวกระพริบตาให้นางคล้ายสุนัขมองเจ้าของ เฟิงเฉียนเห็นสีหน้าของเลียวอีหวนแล้ว นางจนคำพูด ข้าไม่รู้ความลับของพี่ใหญ่ของท่านจริงๆ ทำไมท่านไม่ลองคิดดูว่าข้าจะกุมความลับของเขาไว้ได้อย่างไร เลียวชูซิวขี้เหนียว ถ้าความลับของเขาตกอยู่ในมือของผู้อื่น เขาจะต้องสังหารคนผู้นั้น เลียวอีหวนหรี่ตามองนาง สีหน้าไม่เชื่อถือนัก แล้วเจ้ารู้เรื่องหอชี่หวินได้อย่างไร ข้ารู้โดยบังเอิญ ทำไมพี่ใหญ่ถึงไปช่วยเจ้าออกมา นั่นก็บังเอิญอีก แล้วตำราพวกนี้ ทำไมพี่ใหญ่ส่งข้ามาสอนวรยุทธ์ให้เจ้า กระทั่งอนุญาตให้ข้าออกจากบ้านได้ เลียวอีหวนเขย่าตำรายุทธในมือของตนเอง นางมองหน้าเฟิ่งเฉียน เฟิ่งเฉียนเข้าใจเมื่อนางเห็นตำรายุทธนี้ แล้วนางจะรู้ได้อย่างไรว่าทำไมเลียวชูซิวถึงเปลี่ยนมากระตือรือร้น หากไม่มีผลประโยชน์ พี่ใหญ่จะไม่สนใจผู้อื่น นางไม่อาจคาดเดาแผนการในใจของพี่ใหญ่ก็จริง แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องดี เฟิงเฉียนเปิดปากอยากอธิบาย แต่นางเห็นสีหน้าของเลี้ยวอีหวนสว่างไสว ข้ออ้าง ทว่าข้าไม่เชื่อคำของเจ้า จนใจเสียแล้ว ทำไมเฟิงเฉียนรู้สึกว่ายิ่งนางอธิบายก็ยิ่งชวนน่าสงสัย เห็นแววตาเคลือบแคลงของเลี้ยวอีหวน เฟิงเฉียนกรอกตาถามทันที ท่านอยากรู้จริงๆ ใช่ มานี่ เฟิงเฉียนกวักมือเล็กของนาง เลี้ยวอีหวนยืดคอมาหา สตรีตัวเล็กกว่า ยกมือป้องหูของเลี้ยวอีหวนข้างหนึ่ง เฟิงเฉียนกระซิบบอกเลี้ยวอีหวนหลายคำ ในตางดงามของเลี้ยวอีหวนพลันลุกโชน นางเปลี่ยนมาประหลาดใจ จริงหรือ พี่ใหญ่ของข้าแท้จริง กลัวแมว ท่านลองดูก็ได้ แล้วท่านจะรู้ความจริง แต่ห้ามบอกว่าข้าบอกท่าน เลียวอีหวนเหลือบมองเฟิงเฉียนด้วยแววตาไม่แน่ใจ แต่สีหน้าของเด็กหญิงไม่ได้ล้อเล่น เลียวอีหวนคิดว่าเฟิงเฉียนคงไม่หลอกนาง นางยิ้มทันที ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่บอกว่าเจ้าเป็นคนพูด นางไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่ใหญ่โตจนป่านนี้ เขาหวาดกลัวแมว <laughs> เฟิงเฉียนมองสีหน้าตื่นเต้นของเลี้ยวอีหวน นางก็ลอบอยากยิ้ม นางรู้จักเลี้ยวอีหวนมาหลายปี แต่เลี้ยวอีหวนกลับไม่รู้ความลับของเลี้ยวชูซิว คนผู้นั้นไม่เคยเปิดเผยจุดอ่อนให้ใครเห็น เขาจะไม่เปิดโอกาสให้ผู้อื่นเอาเปรียบเขา แล้วมีใครบ้างที่ไม่มีจุดอ่อน เลี้ยวชูซิวในชาติที่แล้วมีนิสัยไม่หวั่นเกรงสิ่งใด ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว เขาจะมีฝีปากแหลมคม ทำให้ผู้อื่นอยากบีบคอเขานัก ต่อมาเฟิ่งฉางจือเห็นว่านางไม่ชอบไปไหน เขาเกรงว่านางจะเบื่อจึงหาแมวมาให้นางเลี้ยงไว้ดูเล่น บาดแผลตามร่างกายของเฟิ่งเฉียนยังไม่หายดี และมีอาการติดเชื้อได้ง่าย แมวจึงถูกขังอยู่ในกรง แมวป่าน่ารัก ต่อมาเลี้ยวชูซิวมาเยี่ยมนาง แมวตัวนั้นกระโจนใส่เขา บุรุษที่มักมีท่าทางเฉยชาและฝีปากคมกล้า เขาล้มลงทันที ไม่เพียงใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีฟ้า เขาบันดาลโทสะ เฟิงเฉียนกระยิมยิ้ม ปล่อยให้บุรุษที่กล้าบอกว่านางน่าเกลียด เลี้ยวชูซิวหยอกล้อนางหลายครั้ง ปล่อยให้เขาถูกกลั่นแกล้งเสียบ้าง ขบคิดถึงตอนนี้เฟิงเฉียนมีความสุข นางสงสัยว่าเลี้ยวอี้หวนจะทดสอบเลี้ยวชูซิวอย่างไร ทำให้นางหลงลืมแล้วว่า ยังมีคนอย่างเลี้ยวชูซิวขี้เหนียวอยู่ในโลก เลี้ยวอี้หวนรู้ความลับของเลี้ยวชูซิวแล้ว นางยิ้มเบิกบานราวดอกไม้ สตรีตัวใหญ่กว่านั่งเป็นเพื่อนเฟิ่งเฉียน พวกนางสนทนากันพักใหญ่ แล้วเลี้ยวอี้หวนลุกขึ้นมาสอนวรยุทธ์ให้เฟิ่งเฉียน กระทั่งมอบตำรายุทธที่เลี้ยวชูซิวว่าด้วยตนเองให้เฟิ่งเฉียน เฟิ่งเฉียนอายุน้อย นางถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจในคฤหาสน์จึงมีร่างกายอ่อนแอ ถ้านางฝึกวรยุทธ์ร่างกายจะกลับมาแข็งแรง ดังนั้นเลี้ยวอี้หวนจึงไม่ได้สอนวรยุทธ์ให้เฟิ่งเฉียนทันที แต่บอกให้นางออกกำลังกายก่อน ตอนเฟิงฉีโจกลับมา เขาเห็นเลี้ยวอี้หวนอยู่ในเรือนเซี่ยหลัน นางกำลังประลองฝีมือกับฉิวจิว ขณะเฟิงเฉียนและหงหลิงนั่งมองพวกนางอยู่ข้างๆเดินเข้ามาใกล้ เฟิงฉีโจได้ยินเสียงของสตรีดังมาจากในสวนหย่อม เขายืนมองพวกนางประลองกันสักพัก แล้วเดินเข้ามา สตรีสองคนเมื่อเห็นเฟิงฉีโจเดินเข้ามา พวกนางก็หยุดมือพร้อมกัน เห็นบิดาเดินเข้ามา เฟิงเฉียนก็วิ่งมาหา ยิ้มให้เขา ท่านพ่อกลับมาแล้ว เฟิงฉีโจลูบศีรษะของบุตรสาว เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ พี่เลี้ยวมาเยี่ยมข้า เลี้ยวอี้หวนไม่ได้ขี้อาย นางยิ้มกว้าง อี้หวนคำนับคุณชายรอง เฉียนเอ๋อเกิดอุบัติเหตุเมื่อหลายวันก่อน ข้าเป็นห่วงจึงมาเยี่ยมนาง แต่รู้สึกคันไม้คันมือ จึงขอประลองกับฉิวจิว ให้คุณชายรองหัวเราะแล้ว เฟิงฉีโจได้ยินชื่อของคุณหนูรองตระกูลเลี้ยวมาบ้าง ทำเขาหวนนึกถึงใบหน้าอันหล่อเหลาของเลี้ยวชูซิว แต่เมื่อเขาได้มาพบเลี้ยวอี้หวนวันนี้ เห็นนางร่าเริงและใจกว้าง ยิ้มสดใสราวกับดวงอาทิตย์ เฟิงฉีโจจึงพอใจ เขาจำได้ว่าเลี้ยวอี้หวนเคยช่วยบุตรสาวของเขาเอาไว้ เขายังให้คนไปสอบถามนิสัยใจคอของเลี้ยวอี้หวนมาบ้าง นางไม่ใช่คนมีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนเจ้าเสเพลนั่น เฟิงฉีโจยิ้มนุ่มนวล ไม่เป็นไร ข้าได้ยินชิงชิงบอกว่าเจ้ามีวรยุทธ์สูงส่ง ได้เห็นฝีมือของเจ้าวันนี้แล้ว เลียวอีหวนนึกเขินอายต่อคำชมของเฟิงฉีโจ ยกมือเกาศีรษะแกรก ฉิวจิ๋วก็มีฝีมือไม่น้อย